การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในสมัยยุคที่ยังไม่มีการกำหนดปีเกิด ในทุกๆปีของวันขึ้นปีใหม่ อ่าก็จะมีเทพเจ้า ผู้อาศัยอยู่บนยอดเขาโอ้โหเทพเจ้านี่ ขี่เบนซ์เปิดประทุนมาเลยนะเนี่ยบึนบึนบึนขึ้นเขามาเลยเห็นไหม อ่าเทพเจ้าเนี่ยก็จะอยู่บนยอดเขาออกมายืนชมวิวรอบภูเขาอ่าเทพเจ้าเนี่ยก็มองเห็นเหล่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยชอบมาเล่นกันนะมาเล่นกันอยู่ตรงบริเวณตีนเขาเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยมาเล่นเล่นกันอยู่เทพเจ้าก็มองดูไป เห็นว่ามารวมกลุ่มเล่นกันอย่างสนุกสนานเทพเจ้าก็จึงมีความคิดว่าเอ๊ะน่าจะใช้สัตว์พวกนี้ให้เป็นประโยชน์ขึ้นมาได้บ้างนะ ก็เลยลำพึงขึ้นมาว่า ฮึข้าเนี่ยมีความคิดที่ดีสมวัติสำหรับวันขึ้นปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงแล้วล่ะ คือข้าเนี่ยคิดอยากจะให้พวกสัตว์เหล่าเนี้ยมาทำประโยชน์ขึ้นมาบ้างก็คงจะดีเนาะ เพราะเดี๋ยวในวันขึ้นปีใหม่ของทุกๆปีเนี่ยไอ้เจ้าพวกสัตว์เหล่าเนี้ยมันก็จะต้องขึ้นมาทำความเคารพแล้วก็คารวะข้าและแสดงความยินดีต่อเทพเจ้าอยู่แล้วนี่ แต่ว่าเอ๊ะปีนี้จะให้มาแสดงความยินดีอย่างเดียวก็คงไม่สนุกสินะ ฮึจะเอายังไงดีล่ะ โอ้ ข้าคิดออกแล้วข้ามีความคิดดีๆเกิดขึ้นแล้วล่ะฮ่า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 เอาอย่างนี้ละกันถ้าสัตว์ตัวไหนที่มาแสดงความยินดีกับข้าในวันขึ้นปีใหม่เป็นตัวแรก ข้าก็จะแต่งตั้ง เป็นตำแหน่งพิเศษที่มีความสำคัญมากเป็นรางวัลแล้วกันโอ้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  อ่าเทพเจ้าก็มีความคิดอย่างนั้นอ่าก็เลยสั่ง ให้ บริวาร ไปเขียนประกาศออกมาเลย นะในข้อความก็เขียนว่า อ่าข้าทาสบริวารก็บอกว่ากระจองงองกระจองงองจะข้าเอ้ยจะกองงองจะกองงองจะข้าเอ้ยมีประกาศมาว่าในวันขึ้นปีใหม่นี้ผู้ที่จะขึ้นเขามาเพื่อแสดงความยินดีในวันขึ้นปีใหม่กับท่านเทพเจ้า จะได้รับตำแหน่งใครที่ขึ้นมาเป็นลำดับแรกก็จะได้รับรางวัล เป็นอันดับอันดับแรกเลยนะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสองผัดกันไปคนละปี ครั้งใดครั้งไหนที่สัตว์ที่มีหน้าที่พิเศษ ก็จะได้รับการ เป็นผู้คุ้มครองของปีนั้นๆตามลำดับสิบสองครั้งสิบสองปีอ่า สัตว์ทั้งหลายใครที่สนใจก็อย่าลืมมานะ อ่าเจ้าบริวารของเทพเจ้าก็ออกประกาศไปอย่างนั้น เหล่าสัตว์ทั้งหลาย ก็ได้ยินโอ้โหต่างตื่นเต้นมากมายเลยตื่นเต้นมากเลยโอ้ยดีใจดีใจดีใจ อ่าแล้วก็สัตว์ทั้งทั้งหลายก็ดีใจจนบอกไม่ถูกเลยโอ้โหมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยมายืนฟัง เจ้าทาสบริวารประกาศอ่าก็อยากจะเข้าร่วม โปรเจกต์นี้เหมือนกันอ่าเห็นไหมเสร็จแล้ว ในเวลานั้นเอง ไอ้เจ้า ลิงจ๋อพอได้ยินประกาศ ดังนั้นว่าเอ๊ะถ้ามาที่หนึ่งเนี่ย มาได้ที่หนึ่งเนี่ยจะได้รับรางวัลพิเศษรางวัลนั้นจะต้องเป็นของข้าแน่ๆเลยเจ๊ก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 เพราะข้าคือสัตว์ที่เป็นอันดับหนึ่งเจ๊ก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 มันก็ห้อยหัวลงมาเลยนี่ห้อยหัวบนต้นไม้เลยเห็นไหมโอ้บอกว่าจะต้องเป็นที่หนึ่งแน่ๆของข้า ส่วนเจ้าไก่ได้ยินดังนั้นก็เกิดความไม่พอใจก็เลยตีปีกผึบผึบผึบขันใส่เจ้าลิงเลยบอกว่าเอ๊ะอีเอ๊ะเอ๊ะแต่ข้าเป็นผู้ที่ตื่นเช้าที่สุด ข้าจะต้องเป็นอันดับหนึ่ง ตำแหน่งอันดับหนึ่งจะต้องเป็นของข้าอย่างแน่นอนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็เลยขันใส่เจ้าลิงไปเลยนะเห็นไหม และแล้วสัตว์ทั้งหลายก็มาชุมนุมกันแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นมากเลยเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงวันปีใหม่สักทีนะเมื่อไหร่จะถึงวันปีใหม่สักทีพวกเราอยากจะไปคารวะท่านเทพเจ้าแล้ว ตื่นเต้นมากเลยนะ และแล้ว ระหว่างนั้นเอง ก่อนที่จะถึงวันปีใหม่ไม่กี่วัน มีเจ้าแมวตัวหนึ่ง เจ้าแมวตัวนี้นะ เจ้าแมวตัวหนึ่งเนี่ยก็นอนฟังประกาศอยู่ด้วย แต่ก็ ผ่านไปหลายวันความจำก็เลือนลางเลือนลางเอ๊ะวันนั้น วันนั้นเทพเจ้ามีประกาศอะไรนะรู้สึกจะจำไม่ค่อยได้เลย เจ้าแมวก็เลยเดินไปถามเจ้าหนู อ่าเจ้าแมวนี่จอมขี้เซามากนะชอบนอนบิดขี้เกียจนอนกลางวันก็เลยไปถามเจ้าหนูอ่า เจ้าแมวก็เลยบอกว่า เจ้าหนูเพื่อนรักเจ้าหนูเพื่อนรักวันนั้นน่ะที่เขามาประกาศอ่ะของเทพเจ้าอ่ะเขาประกาศว่าอะไรเหรอ ข้าจำไม่ค่อยได้เลยอ่ะ อ่าแต่ว่าเจ้าหนูเนี่ยเป็นเจ้าหนูจอมเจ้าเล่ห์มากเลยชอบโกหก ก็เลยบอกกับเจ้าหนูบอกว่าจิ๊บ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  เจ้าแมวเจ้าแมวเพื่อนรัก เจ้าไม่ต้องกังวลไปนะเทพเจ้าอ่ะ สั่งบอกว่า ให้ไปคารวะเทพเจ้าในวันหลังวันขึ้นปีใหม่เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกเจ้าไปนอนหลับให้สบายเลยหลังวันขึ้นปีใหม่เจ้าก็ค่อยไปก็ได้เทพเจ้าบอกมาอย่างนั้นอ่าเจ้าแมวได้ยินอย่างนั้นก็เลยบอกอ๋อแล้วไปงั้นข้าขอไปนอนก่อนแล้วกันนะยังอีกตั้งหลายวันไปนอนก่อนละเจ้าแมวมันก็เลยไปนอนเออไปนอนหลับเลยนะ เออเจ้าหนูก็ เจ้าแมวนี่หลอกได้จริงๆเลยตัดคู่ต่อสู้ไปแล้วหนึ่งคน <laughs> และแล้ววันขึ้นปีใหม่ก็มาถึงก็ได้ฤกษ์ที่จะต้องขึ้นไปหาท่านเทพเจ้าแล้วอ่า มีเจ้าวัวตัวหนึ่ง ก็รู้สึกว่ากังวลมาก เจ้าวัวเนี่ย ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เชื่องช้า เดินก็ช้า ทำอะไรก็ช้าก็เลยแหงนมองดูที่ภูเขาโอ้ เราเนี่ยเดินช้ากว่าคนอื่นถ้าเราไม่รีบออกแต่เช้าเนี่ย หรือไม่รีบออกตั้งแต่คืนนี้เนี่ยเราอาจจะไปถึงทีหลังคนอื่นก็ได้นะ อ่าว่าแล้วเจ้ามอก็ร้องโมโม ข้าเดินช้าไม่ทันใครเห็นทีจะต้องออกเดินทางไปแต่เดี๋ยวนี้เห็นจะดีเจ้าวัวก็เลยออกเดินทาง แต่ระหว่างเดินทางนั้นหารู้ไหมว่ามีสัตว์อยู่ตัวหนึ่ง อ่า พอวัวเริ่มออกเดินทางก้าวไปไม่กี่ก้าวก็มีสัตว์ตัวหนึ่งที่ชอบโกหก ก็แอบขึ้นไปบนหลังของวัว ขี่หลังวัวไปเลย เออเจ้าวัวก็ไม่รู้ตัว ว่ามีหนูตัวหนึ่งเกาะหลังวัวอยู่ นะ แล้วทีนี้เจ้าหนูก็บอกว่า <laughs> ไม่ต้องเดินเองให้เมื่อยคุณวัวพาไปส่งถึงที่สบายจะตาย ขี่หลังวัวไปเจ้าวัวไม่รู้ตัวเลยเจ้าวัวนี่ก็เดินเดินเดินด้วยความอุตสาหะเดิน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 ระหว่างนั้นเอง ใกล้ที่จะถึงแล้วพอไปถึงยอดเขาปุ๊บ เจ้าหนู ก็ทำท่ากระโดดออกจากหลังวัวปุ๊บ ออกมาเลย <laughs> ดีใจจังเลยเทพเจ้าก็ออกมาอ้าวทุกคนมาถึงแล้วเหรอโอ้เก่งจังเลยไอ้เจ้าหนูนี่ก็รีบไปแสดงความเคารพแล้วก็บอกว่าจิ๊ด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 ขอแสดงความเคารพและสวัสดีปีใหม่ท่านเทพเจ้า ท่านเทพเจ้าได้ยินอย่างนั้นก็ร้องตะโกนบอกว่าไอ้ยะ ไอ้ยะ สวัสดีปีใหม่เจ้ามาเป็นอันดับหนึ่ง เจ้าก็คือเจ้าหนูน้อย <laughs> ฮ่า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  อ๋อในที่สุดเจ้าหนูก็เลยได้เป็น นักษัตรปีแรกนั่นเองนะคะ ส่วนเจ้าวัว อ่าส่วนเจ้าวัว ก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเพื่อนเนี่ยเกาะหลังมาทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยพยายามเดินมาด้วยความมานะอุตสาหะแต่ก็ไม่ได้โกรธเพื่อนเพราะว่าเทพเจ้าก็พูดบอกว่าไอ้ยะไอ้ยะ เจ้ามาเป็นอันดับสองโอ้โห เจ้าวัวเจ้าใช้ความอุตสาหะและอดทนมากเลยนะเจ้าวัว ข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยนะ อ่าเจ้าวัวได้ยินดังนั้นก็ดีใจแกว่งหางไปมาอ่าในที่สุดเจ้าวัวก็ได้เป็นปีนักษัตรปีที่สองอ่าแล้วเวลาต่อมาปีนักษัตรปีที่สามก็เดินตามมาติดๆนั่นก็คือเจ้าเสือ ปีที่สี่ก็คือ เจ้ากระต่าย ปีที่ห้า ก็คือ เจ้า มังกรหรืองูใหญ่นั่นเอง อ่าและปีต่อมาก็คือเจ้างูตัวเล็ก อ่าลำดับต่อไปก็เป็นเจ้าปีมะเมีย หรือปีม้า และตามมาด้วยปีแพะหรือปีมะแม และเจ้าลิงปีวอก ปีละกา ต่อตามมาติดๆเลยนะคะปีละกาก็คือปีไก่แล้วก็ปีจอคือปีหมาและปีกุลตบท้ายเพราะว่ามัวแต่กินอยู่นะเลยมาช้าที่สุดเลยอ่าจบแล้วจ้าสำหรับนิทานสิบสองนักสัตว์โอเค อืม อ้าวลืมพระอาทิตย์เลยอุตส่าห์ทำพระอาทิตย์มาพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว <laughs> พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเห็นไหม <laughs> มาทันพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะคะอ่าเห็นไหมอ้าวถาม เจ้าแมวไปอยู่ไหนใครตอบได้ ทำไมไม่มีแมวล่ะ ฮะแมวไปไหน
เจ้าหนูบอก
ฮะอ้าวติติวันบอกสิลูก
แมวแมวไปนอนค่ะ
แมวไปนอน <laughs> แมวไปนอนใช่ปะแมวไปนอนหลับอยู่เก่งมากลูกนะโดนเจ้าหนูหลอกนะเอออ่า
เจ้าหนูโกหกค่ะ
เออเจ้าหนูโกหกเนาะเจ้าหนูได้ได้ใช้ความพยายามด้วยตัวเองไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเออไม่เลยนะคะอ่า
ไม่ค่ะ ไม่ พอก็จะไปถึงแล้วก็กระโดดออกค่ะ
โอ้ใช่พอจะไปถึงเนี่ยก็กระโดดออกเลยขี่ ตัวเองเนี่ยขี่หลังวัวมาขี่หลังเพื่อนมาแท้ๆนะลูกนะแต่สุดท้ายเนี่ยเอาชัยชนะไปหน้าตาเฉยเลย
แล้วก็โกหกด้วยค่ะ
นั่นนะสิคะโอเคเก่งมากลูกเยี่ยมเลยนะคะอ่า สิบสองนักสัตว์มีสัตว์อยู่สิบสองตัวชวดลูฉลูวัวขานเสือเถาะกระต่ายมาลงงูใหญ่ มาแสงงูเล็ก มะเมียม้า มะแม่แพะ วอกลิงละกาไก่จอสุนัข กุนหมู อ๋อครบสิบสองตัวนะโอเค นี่ ปีการนับปีตามระบบจันทรคติก็คือการนับปีตามแบบไทยกำหนดให้สิบสองปีเป็นหนึ่งรอบโดยมีสัตว์เป็นเครื่องหมายประจำปีเรียกว่าปีนักสัตว์โดยมีสัตว์ดังนี้เด็กๆดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ปีแรกก็คือปีชวดพูดตามสิลูกปีชวด
ปีชวด
อ่าปีชวดนะคะ ปีชวดนะคะอ่าพูดตามปีชวดก็หมายถึงปีหนูนั่นเองนะชวดหนูนะคะพูดตามได้เลยปีชวดหรือปีหนูนั่นเองนะคะต่อไปปีฉลู
สรุป
อ่าพูดตามลูกปีฉลู
ปีฉลู
อ่าปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองนะคะฉลูวัวนะคะต่อไปค่ะปีขาน
ปีขาน
อ่าปีขานหรือปีเสือนั่นเองนะคะปีขานหรือปีเสือนั่นเองนะคะขานเสือนะ ต่อไปปีเถาะ อ่าปีเถาะหรือปีกระต่ายนั่นเองนะคะปีเถาะหรือปีกระต่ายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะปีมะโรงนะคะอ่าปีมะโรง
ปีเถาะ ปีมะโรง
อ่าเดี๋ยวโอเคไม่ต้องเปิดไมค์นะลูกนะเดี๋ยวเสียงมันจะตีกันนะคะปีมะโรงนะคะคุณครูอ่านปากเด็กๆอยู่นะปีมะโรงหรือปีงูใหญ่นั่นเองนะคะปีงูใหญ่หรือว่าปีมังกรนะเขาเรียกกันอย่างนั้นนะคะปีงูใหญ่หรือปีมังกรนั่นเองนะคะต่อไปปีมะเสง อ่าปีมะเสงก็คืองูเล็กนะลูกปีมะเสงงูเล็กนะคะมะโรงงูใหญ่มะเสงงูเล็กนะคะปีมะเมีย ปีมะเมียก็คือม้า ม้าฮีกบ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 นั่นเองนะคะปีม้าเออปีม้าต่อไปปีมะแม ปีมะแมคือปีแพะ อ่าปีแพะนะคะปีมะแมปีแพะต่อไปปีวอก ปีวอกก็คือปีลิง อ่าปีวอกคือปีลิงนะคะต่อไปปีระกา ปีระกาก็คือปีไก่นั่นเองนะคะปีระกาหรือปีไก่นะ ต่อไปปีจอ ปีจอก็คือปีสุนัขหรือปีหมานั่นเองนะปีสุนัขและปีสุดท้ายคือปี กุนอ่าปีกุลก็คือปีหมูหมูอุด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 นั่นเองนะคะโอเคเรารู้จักกับปีสิบสองนักสัตว์ไปแล้ว ไหนเด็กๆเกิดปีอะไรกันบ้างลองหันไปถามผู้ปกครองซิหนูเกิดปีนักสัตว์ปีอะไรใส่ reaction ขึ้นมาคุณครูจะถามทีละคนค่ะ อ่าอ่ามา ใครยังใครยังไม่ตอบใครยังไม่ตอบอย่าเพิ่งใส่นะใครจะตอบใส่ reaction ขึ้นมา อ่ะมินนี่ค่ะมินนี่เกิดปีอะไร
ปีม้าค่ะ ปีม้าค่ะ
ปีมินนี่เกิดปีอะไรนะลูก
ปี มะเมียค่ะ
ปีมะเมียหรือปีม้านะคะเก่งมากเลยปรบมือดีมากเลยอ่ะ ใบมอนใบมอนเกิดปีอะไรคะใบมอน
กระต่าย
รอใบมอนเปิดเกิดปีกระต่ายเหรอคะอ๋อ โอเคอ่ะปรบมืออ่ะ ถามผู้ปกครองนะว่าหนูเกิดปีอะไรนะคะใครเนี่ยมากกี้ปากี้ไปไหนแล้วลูก เห็นด้ามมอเตอร์ไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์นั่งเรียนแทน <laughs> เห็นแต่หลังคามานี่มากกี้เกิดปีอะไรลูก
ปีมะเมียค่ะ
ปีมาเมียนะคะโอเคอ่าดีมากเลย ทิติทิติวันเกิดปีอะไรคะ
เกิดปีมะเมียค่ะ
เกิดปีมะเมียเยี่ยมเลยค่ะเก่งมากเก่งมากทิติพัฒน์เกิดปีอะไรคะ
ปีมะแมครับ
ปีมะแมอ่าปีมะแมหรือปีแพะใช่ไหมลูกนะเก่งมากค่ะต่อไปใครอีกเอ่ยกวินธิดาเกิดปีอะไรคะ
มะเมียค่ะ
เกิดปีมะเมียเก่งมากเลยค่ะเอากวินทิกวินทิพย์กวินทิพย์เกิดปีอะไรลูก
ปีแพะค่ะ
ปีแพะหรือปีมะแม่นั่นเองนะคะเอามากกี้มากกี้เกิดปีอะไรนะลูก
บอกไปแล้วค่ะเมื่อกี้นี้
เอาบอกไปแล้วหนูไม่ได้เอามือลงครูเลยหลงเลยเอามือลงก่อนนะอ้าวต่อไปค่ะกิตภาส กิตภาสเกิด
ปีมะเมีย
ปีมะเมียอ๋อเกิดปีมะเมียโอเคค่ะกาฟิลกาฟิลเกิดปีอะไรคะ
ปีมะเมียครับ
ปีมะเมียอืมกมลธรเกิดปีอะไรคะ
มะแม่ค่ะ
เกิดปีมะแม่หรือปีแพะนั่นเองเก่งมากค่ะจารุวัฒน์จารุวัฒน์เกิดปีอะไรลูก จารุวัฒน์เกิดปีอะไรคะ
มะเมียครับ
มะเมียอืมมีปีมะเมียเก่งมากค่ะอ่ะสุภโชคสุภโชคถามคุณแม่สิคะหนูเกิดปีอะไรลูก
เกิดปีม้าครับ
เกิดปีม้านะคะหรือปีมะเมียนั่นเองนะคะเมษา เมษาล่ะคะเมษาเกิดปีอะไรลูก เมษาเกิดปีอะไรคะ
มะแม่
ม้าแม่นะคะโอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยนะคะเยี่ยมมากเลยนะโอเค
ก็บอกว่าแ
อ่านะเยี่ยมเลยนะมะแมหรือปีแพะนั่นเองนะคะนะเด็กในวัยหนูเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเกิดปีมะมะเมียนะมะเมียหรือม้าบางคนอาจจะเกิดปีมะแมหรือปีแพะนั่นเองนะคะอย่างครูนกเล็กครูนกเล็กเกิดปีฉลู อ่าปีฉลูรู้ไหมปีฉลูคือปีอะไรใครตอบได้ใส่ reaction ให้คุณครูหน่อย อ้าวทิติวันปีฉลูคือปีอะไรลูก
หนูค่ะ
หนูเหรอคะหนูเหรอ ไอ้ยังไม่ใช่ <laughs> ปีฉลูคือปีอะไรเอากิตภาส เป็นเพื่อนกับหนูเนี่ยแหละ เออเป็นเพื่อนกันกับหนูที่ทิติวันบอกรู้ไหม
บัวครับ บัวครับ
อะไรนะอ้าวจารุวัฒน์ตอบแทนให้แล้ววัวนะคะเก่งมากเลยนะโอเค อ่า อ่านะนี่รู้ปีเกิดของตัวเองไปแล้วนะคะอันนี้คือปีนักษัตรนะสิบสองปีนับเป็นหนึ่งรอบนะคะโอ้ครูนกเล็กได้กี่รอบแล้วเนี่ยใครรู้ ครูนกเล็กได้สามรอบแล้ว เออ <laughs> สามรอบแล้วนะคะโอเคอ่ะมา ลำดับต่อไปเดี๋ยวคุณครูมีนิทานเรื่องเล่ามาเล่าให้เด็กๆฟังเด็กๆรู้ไหมว่าเอ๊ะทำไมเขาจะต้อง บอกให้ปีชวดหรือปีหนูเนี่ยเป็นปีแรกด้วยนะ เคยสงสัยกันไหม อ่ะปีชวดเนี่ยทำไมจะต้องเป็นปีแรกเจ้าหนูมีอะไรพิเศษทำไมจะต้องมาอันดับแรกนับเป็นปีแรกของปีนักษัตรด้วยวันนี้จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังอยากฟังหรือยังคะ โอเคอยากฟังแล้วตั้งใจฟังให้ดีอ้าวมาเดี๋ยวมาดูละครในฉากของครูนกเล็กกันก่อนเออตั้งใจดูนะ โอเคอ่ะโอ้ วันนี้ เรียบร้อยแล้วสำหรับปีนักษัตรนะจ๊ะ สิบสองปีเท่ากับหนึ่งรอบนะคะสิบสองปีเท่ากับหนึ่งรอบนะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันนะลูกนะเดี๋ยวคุณครูทิ้งแบบทดสอบไว้นะคะโอเคจับคู่ชื่อปีนักษัตรให้ถูกต้องนะคะสิบสองปี
คุณคุณครูนะครับปวดฉี่ครับ
อ่ะบวชฉี่โอเคอ่ะเดี๋ยวคุณครูปล่อย ปล่อยละอ่ะหัวหน้าบอกใครดีวันนี้ อ่ะกวินทิพย์มา บอกทำความเคารพเลยลูกเจอกันวันจันทร์นะจ๊ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครูเล็ก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
น้อง
อย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันนะจ๊ะโอเครีบออกเลยลูกบาย
ฟ้าเมื่อวานแล้วเนี่ย
บายบาย